เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆกับราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็นรถปี 2010 ครับ ราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆนะครับ เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลย รถราคาหลักหมื่นครับ หน้าตาอย่างสวย เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้เครื่อง 1,600 ซีซี เครื่องดีครับ ไม่แก๊ส ช่วงล่างก็ยังดีไม่ดัง ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบๆนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย สีสันสวยงามทั้งคัน ยางดีทั้ง 4 เส้นครับ ทะเบียนเต็มภาษี 66 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอน รถพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ พิกัดดูรถอยู่เมืองแพร่นะครับ เมืองแพร่ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูไปทดลองขับกันได้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันครับ เผื่อจะมีคลิปไหนที่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับ ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ คันนี้ก็สวยงามมากคันครับ Proton Persona ครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ ปี 2010 มารีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ภายนอกก็สวยภายในเป็นเบาะหนังครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า มีแอร์แบ็กคู่ สวยๆเลยทีเดียวนะครับ สไตล์ยุโรป ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็ติดต่อกับเจ้าของได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ ด้านหลังครับสะอาดสะอ้านครับ ห้องเครื่อง ตามนี้เลยครับเดิมๆ บอดี้ไม่มีรอยชนหนักนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ